เกิดมาจนทุกข์เหลือทนนอพ้นตำรวจเรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้ อวดพ้นตำรวจผู้น้อยด้อยคัน กลุ่มใจนักผมหลงรักลูกสาวในพันเธอเดินผ่านป้อมยามทุกวัน เก็บไปฝันถึงจนงมงาย แปลกจริงเออผมรักเธอแล้วไม่กล้าบอกพอเธอรู้กลัวโดนไล่ออกกลัวโดนออกเอาเสียง่ายง่าย ได้แต่ภาวะ เรามีค่าแค่เพียงเม็ดทรายบังอาจรักลูกสาวเจ้านาย โชคจะร้ายแล้วสิน้อเรา อยู่ป้อมยามได้แต่มองจ้องเธอทุกคราเมื่อไรน้อเธอจะผ่านมา ได้เห็นหน้าพอให้ คลายเหงา นั่งฝันจนเพ้อท้อนี่เธอจะรู้หรือเปล่าพ้นตำรวจผู้น้อยอย่างเรา หลงรักเจ้า ลูกสาวผู้การ โปรดเมตตาผมเถิดนา ท่านผู้กำกับ เฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับ เพราะความฟุ้งซ่าน ไม่กล้าเผยขอเป็นเคยของท่านผู้การเงินเดือนน้อยด้อยทั้งการงาน ไม่อาจหารไปปองดอกฟ้า
กลับเข้าสู่รายการฟ้าบ้านทุ่งทางฟ้าวันใหม่นะคะคิดเพื่อชาติทำเพื่อคุณนะคะขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มเกลือแร่โพคารีสเวตนะคะปลากระป๋องซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนเรานะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปด นะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปด เราจะส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีช่วยกันสนับสนุนนะคะเพราะว่ารายการฟ้าบ้านทุ่งก็จะได้อยู่คู่กับฟ้าวันใหม่แบบนี้ไปนานๆนำเพลงเพราะๆมาฝากกันทุกวันอาทิตย์นี่แหละค่ะมาพูดถึงเรื่องของเพลงเมื่อสักครู่นิดนึงนะคะเพลงนี้ชื่อเพลงลูกสาวผู้การเป็นไงคุณอ้อยฟังแล้ว
โหฟังแล้วซึ้ง
คิดถึงแกเนาะ
อ่า
ครบปีเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี้ยที่แกจากไป
สายัน คิดถึงแก
แล้วว่า
เร็วไหมปีหนึ่งละ
เร็วเร็วเร็ว
แกยังจับแขนกับผมแล้วแกขอ
สิบเอ็ดกันยายน ขอว่า
พี่สัญญากับผมไหม
อือฮึ
เออว่าไงจะเป้าเราก็ว่างี้ใช่ไหมจับมือผมพี่หยุดเหล้าเถอะนะเออเขาบอกหยุดเหล้าเถอะ
อือฮึ
เออจะเป้าข้าสัญญาแต่มันพ้นพรรษาไปก่อนข้าไม่ไม่ให้นะตอนนี้ <laughs> เย้ากันเล่นอ่ะเจอเราเย้ากันเล่น
ก็คือพี่เป้าก็เคยอยู่ โออาร์
ใจหายเออใจหายใจหาย
ถูกไหมคะเคยตอนนั้น แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นนักร้อง
เออ
เป็นหางเครื่องในเป็นช่วงต้นๆของชีวิตซึ่ง
เป็นหาเครื่อง เออต้นต้นเออต้นต้น
ซึ่งจะว่าไปแล้วพี่เป้าเนี่ยเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
อืม
สองสี่เก้าหก นะคะก็อายุตอนเอ่อเกิดเมื่อเมื่อวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวก่อนต้องต้องค้นหากันสักนิด <laughs> สามสิบเอ็ดมกราค่ะสามสิบเอ็ดมกราคมสองสี่เก้าหกแล้วก็เสียชีวิตสิบเอ็ดกันยายนสองห้าห้าหกก็หกสิบ หกสิบปีพอดีจะว่าไปแล้วหกสิบปีถ้าหากนับจากทาตรงเนี้ยมันก็อีกนานพอสมควรแต่หกสิบปีผ่านของอามาแล้วเนี่ย
แต่เรื่องสู้นี่ผมว่าไม่มีใครจะโหดอดทนเท่าไอ้จงหนูอ้อยสายันว่าว่าต่อสู้ดิ้นรนมันจะสู้ไอ้หนูอ้อยไม่ได้สักคน
สบายใจ ก็นี่ไง จะว่าผู้ชายที่บอกว่าสู้กัดฟันอะไรขนาดไหนแล้วมาเจอเรื่องราวของคุณอ้อยใจเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมว่าเรื่องเขาเป็นยังไงเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม ไม่ได้ โอ้โห <laughs> เนอะ
มีด้วยเหรอชีวิตของคนแบบนี้
ผมไม่เชื่อ
มีด้วยเหรอ
ผมไม่เชื่อแต่ผมยอมรับแล้วอ่ะจริง
นะ
เออ
ทำได้อ่ะ
เออ
อยากทราบแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ยังไม่ให้ทราบอุบไว้ก่อนเอาพูดถึงเรื่องของพี่เป้าที่ฝากผลงานเพลงเอาไว้เนี่ยจะว่าไปแล้วพี่เป้าเนี่ยเป็นคนที่มีก็เรียกมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องแล้วก็จบป
<laughs> อืม
สี่ จบป สี่ แล้วก็คุณพ่อเสียชีวิตแบบกระทันหันตัวเองก็เลยต้องอยู่กับแม่ลำพังแต่ด้วยความที่รักในการร้องเพลงแล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้องก็มีคุณน้าคนหนึ่งพาตระเวนประกวดร้องเพลงชื่อน้าสว่างเนี่ยนะคะ
อืม
จนกระทั่งได้มีโอกาสไปอยู่ตามวงต่างๆมีโอกาสไปอยู่กับอาบรรจบด้วยไปอยู่กับแม่ผ่องด้วยไปอยู่กับวงคุณอาอาราเชนเลืองเนตรตอนนู้นน่ะนะคะ
ใช่ จ้าจ้า แม่ช่วยพามาฝากผมกับมือเลยนะ
เหรอคะ
โอ้ฝากมีอะไรเอาเลยยกให้เอาเลย
อือฮึ
แม่ช่วยพาผมมาเลย พามาเลยมาเออมาฝากลูกฝากเจ้าเป้าไว้ด้วย
มามา มาฝาก ค่ะ แต่ที่ที่ไปพลิกผันชีวิตของเขาคือตอนที่ไปอยู่กับปั๊มน้ำมัน
อืม
ใช่ไหมคะไป
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ซ้อน้อย
เออตอนน้อยตอนน้อย
ซ้อน้อยก็เลย
ตอนนั้น ตอนนั้นลูกสาวผู้การเริ่ม
ก็คือครูชลธีไปเจอตรงนั้นแหละ
เออ เออจ้าจ้าจ้าเขาไปเติมน้ำมัน
ไปเจอตรงนั้น ใช่
ทันทีก็ไปเติมน้ำมัน
ได้ยินเสียง
โอ้ใช่
ก็เลย ดึงมาอัดเสียงตะแต่งเพลงลูกสาวผู้การให้เลย
เขา ล้างไปร้องไปแล้วเจ้าหน้าที่เห็นเอ๊ะเตะ เตะหู
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพี่เป้าเนี่ยจะใช้แนวเสียงคุณสอนคีรีถูกไหมฮะ
สอนคีรี
ใช่ไหม
พอจากผมมาก่อนที่ผมจะล้มวงเนี่ย
ค่ะ
เป้าจำไว้นะ จำฉันไว้เลยนะบอกว่า จะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อย่าลืมแนวสอนคีรี
อืมแล้วก็คงครูชลธีก็คงจะได้ยินตรงนั้นนะคะก็เลยเอามา
อ่าคงจับจุดได้อ่ะ
ค่ะก็เอามาอัดเพลงลูกสาวผู้การแต่ก่อนหน้านั้นพี่เป้าร้องเพลงแรกในชีวิตคือรักเธอเท่าฟ้า
อ่าโอ้
เสียงร้องของเอ้ยเสียงการการประพันธ์ของครูฉลองการะเกด
เขาดังคู่กันเลยนะ
แต่ว่ารักเธอเท่าฟ้าเนี่ยก่อน
เออก่อน
ยังไม่ดังเท่าไหร่มันดังเปรี้ยงคือลูกสาวผู้การ
โอ้โหลูกสาวผู้การเนี่ยบอกคุณเอ้ย
นั่นแหละก็พลิกผันชีวิตให้เป็นมาเป็นนี่เลยเป็นวงเจ้าของวงดนตรีไปตั้งวงดนตรีเลยโดยโดยเริ่มจากซ้อน้อยตั้งให้ถูกไหมคะแล้วก็อัดเพลงมาเรื่อยๆ
อืม แล้ว ไม่มีใครจะเอาพูดตรงๆเลยนะไม่มีใครรวยเท่าสายัน ไม่มีใครดังนานเท่าสายัน
ค่ะ เพราะตอนนั้นจริงๆเพลงพี่เป้าออกมาเมื่อไหร่ก็ดังอ่ะ
โอ้โห
ใช่
แล้วตอนนั้นเราเรายังไม่ได้เข้าวงการแน่ถูกไหมอ้อย
มัน ใช่ใช่ใช่
ก็คือได้ยินเสียงเพลงพี่เป้าทางวิทยุเนี่ย
อ่า
เพลงอะไรออกมา
ดังทุกเพลง
แบบนี้เขาเรียกฟ้าลิขิตไหมหนู
ชอบ โอ้โหเขาขีดไว้แล้วเห็นไหมล่ะ
ฟ้าลิขิตมาเลยนะ
คนพุ่มพวงก็ดังทุกเพลงหายากนะคู่นี้โอ้โหเขาดังคู่กันเลย
ว่าเองจะต้อง
พี่เป้าพี่เพิ่งออกเพลงอะไรมาก็ดัง
ดังทุกเพลง
พี่เป้าออกเพลงอะไรมาก็ดัง แล้วทำไมรีบไปก็ไม่รู้เนาะ
เขาลิขิตให้มาแบบนี้นะ
เออแต่คนดัง
จะไปเลียนแบบกันไม่มี
คนดังๆมากๆที่เขาไปเร็วเนาะเพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องดัง
ใช่
ผมอย่าดังมาก
มากดีกว่า นะเหมือนเลยเหมือนกันเลยอาทางก็กล่าวว่า
จะยากดีมีจนอะไรก็แล้วแต่ผมขอยายผมเจ็บป่วยพอแล้ว
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวดังแบบประมาณเนี้ย
เนี่ยอย่าง เดี๋ยวอย่างเจ้าอ้อยน่ะจะคิดว่าจะมาเจอมันอีกเหรอ
อ่า
โอ้
ไม่ได้เจอกันนานกี่ปีแล้วเนี่ย
เห็นมันแต่ละจิ๊บเจี๊ยบแดงๆ
อืมยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
อุ้ย
ตั้งแต่ตั้งแต่
สามสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
ห่างจากอาเนี่ยหมายถึงว่าแยกจาก
ใช่ ตั้งแต่วงลูกทุ่งเลิกล้มไปอ่ะไม่มีแล้วมัน
วงอะ
อืม
กี่ปีแล้วอ่ะ
อาอาเลิกปีอะไร
โอ้ยอีหนู เฮ้ย
จำได้ไหมเนี่ย
ไม่อย่ามาท้าความนี่ฉันพยายามไม่อยากเป็นจดเป็น ใน
เอาเป็นว่าอาบอกว่าเอ้ยตัวใครตัวมันว่า
เออ
แยกกันเราอยู่รวมกันตายหมู่เนี่ย
จำได้เลยว่า เออจำได้เลยว่า ตั้งแต่กลับมาจากไอ้ไอ้
ระพิน
วิก ไอ้นี่ไอ้ไอ้บรรพตพิสัย
อันนั้นอ้อยไปด้วยไหม ที่บรรพต
ออกแล้วมั้งเออ
ออกแล้วมั้งอ้อยออกก่อน
ออกแล้วออกแล้ว
เออบรรพตพิสัยนะ เลยบอกอย่าเป่าเนี่ยเฮ้ย ชาวคณะทุกคนบอกฉันไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว
อือฮึ
ต่างคนต่างแยกย้ายนะลูกนะแล้วก็ว่า
แยกกันเราอยู่รวมกันตายหมู่
เออ โอ้ตายหมดเลยอดตายดิ เข้าใจพูดนี่
นี่แหละ
ก็พาลูกทีมเคยไปอดมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ทางก็ผ่าน ก็ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้น
เออผ่านมาลูกทุ่งอ่ะ
จะเข้าใจ จะเข้าใจชีวิตมากๆเลยกับการที่เป็นหัวหน้าวงลูกทุ่งเข้าใจจำแจ๋วเลยล่ะ
เอาอย่างนี้หัวหน้าวงที่ดีอ่ะต้องให้ลูกวงหรือชาวคณะ
เอ็ม
อิ่มก่อน
แต่หัวหน้าช่างมัน
ไอ้เราเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้
จริง
อ้าวต้องอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวหน้าเป็นหัวหน้าคนอ่ะ
อ้าวจริงๆ เคยครั้งหนึ่ง เคยครั้งหนึ่งไปไปถ่ายโฆษณาเสร็จแล้วก็ได้ตังค์ได้ตังค่าโฆษณามาเสร็จ วงอยู่จันทบุรีอันนี้ของตัวเองนะของตัวเองเล่าให้ฟัง วงอยู่จันทบุรีได้ยินข่าวมาแล้วฝนตกหัวหน้าฝนตกฝนตกรู้แล้ว
แหม่
ไอ้ลูกน้องที่ทำงานนี่ตั้งวตั้งเวทีอะไรต่างๆเราต้องเอาตังค์จ่ายเขาแล้วนี่พวกนี้มันทำงานแล้วนี่แต่เราไม่ได้จ่ายเต็ม
อืม
เงินที่ได้มาวันนี้อยากกินหมูหันเลยอะผ่านโรงแรมโรงแรมหนึ่งที่แบบหมูหันอร่อยมาก
เออเออเออ เออเออ
อยากกินอะ
จิตสำนึกมันออกมาแล้ว
มันบอกเลยบอกเฮ้ยลูกน้องรออยู่
อ้าวอ้าวนี่แหละ
เท่านั้นแหละเพราะว่าไอ้เงินที่จะไปจ่ายค่าหมูหันเมื่อก่อนมันไม่ถึงพันบาทเนาะ
เออ ไม่ถึง
แต่มันไปจ่ายลูกน้องได้ไม่รู้กี่คนน่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยตัดตรงนั้นว่าเฮ้ยอย่ากินเลยเดี๋ยวเอาเงินไป
เออ นั่น
สำรองไว้จ่ายลูกน้องดีกว่านี่ไง
อืม
ความรับผิดชอบของหัวหน้าสุดท้ายเริ่มเริ่มไส้กิ่วไง <laughs> เริ่ม เริ่มบอกเฮ้ยอดเพื่อลูกน้องอดเพื่อลูกน้องอดเพื่อลูก
ดู
สมัยก่อน
น้อง
โก้
ยี่สิบบาท
อืม
เออใช่ไหม
ได้สิบห้าบาท
ห้าสิบบาท
เออ
ห้าสิบบาทก็มีอุ้ยวงเขาจ่ายเยอะวงอาจ่ายน้อยดิ
ยี่สิบบาท
สิบบาทก็มี
สิบบาทเนี่ยมี
อดก็มี
ใช่ไหมอิ่มก็มี
บางทีไม่มีอะไรนี่
หุง
แต่
กล้วย
ข้าว
ส่วนใหญ่
ซุป
กัน
จะอด
โอ้จะอด นี่แหละคือการอยู่ไม่ได้
ใช่ไหม
ได้บอกลูกทีมออกไปแล้วลูกเอ้ยต่างคนต่างดิ้นรนกันหากินกันไป นี่คือสภาพของหน้าวงสมัยก่อนลูกทุ่งลูกทุ่ง
อ่ะ ใช่ค่ะ
ไปเดินสายใต้ไปบ้านไหนก็แบบไปประจบประแจงขอกินข้าว
แท้ๆเออเนี่ยเอา
ได้อิ่มไปมื้อๆนึง
ก็
เออเนี่ย
นี่แหละคือการเอาตัวรอด
อืม
มาถึงเรื่องราวของนักร้องอีกคนหนึ่งที่เราจะที่เขาเสียชีวิตวันนี้เราเอาแต่เรื่องของคนเสียชีวิตไปแล้ว
เออมันมันจะหมดแล้วลูก มันจะหมดแล้ว
ลูกทุ่งจริงๆมันเหลือน้อยแล้วนะอาว่าไหม
มันแทบไม่มีแล้ว
อืม
เออเอา
ก็อย่างเนี้ยอย่างช่วงนี้ก็อยากช่วงพวกเรากำลังพี่น้องเราก็เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วม
แทบไม่มี
ใช่
ก็นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งของคุณสอนคีรีศรีประจวบที่ร้องเอาไว้ในเวลานั้นนะคะคุณสอนคีรีเนี่ยร้องเพลง
อืม
ดังหลายเพลงนะ
ดังดัง
แต่ก็ไปเร็วเหมือนกัน
เด็ก
พี่เป้านี่ยังอยู่ถึงหกสิบเนาะผ่านอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่คุณสอนคีรีนี่กำลังจะแบบ
อืม
เขาเรียกว่า
โอ้โหนี่แกสามารถนะไปแสดงที่วิกบ้านบึงอ่ะคนนี่คนชมมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เขาเห็นหน้าสอนคีรีเขาบอกโอ้ยก็เสียงโห่ออกมาแล้ว
อือ
สอนคีรียกมือไหว้แฟนเพลงครับ ก่อนจะโห่จะอะไรครับผมขอให้ผมได้ร้องเพลงให้ท่านฟังมันเอาสดๆเลย
เหรอคะ
นะสดๆเลย
อืม
เชื่อไหมคนเงียบกริบหมดเลยบ้านบึงชลบุรีน่ะ
ค่ะ
สด
พูดแล้วขนลุก เสียงเขามีมนต์ขลังจริง
ไม่รู้เงียบ
ๆ แล้วก็เขาบอกว่าเพลงที่แต่งในตอนนั้นที่บอกดังเนี่ยคือครูไพบูลย์บุตรขันแต่งให้
เงียบ ครูไพบูลย์
น้ำท่วม
ใช่อ่ะ
โดนทุกเพลงนะ
อ่าฮะ
พัวทุกเพลงเลยโดนทุกเพลงเลยดังทุกเพลง
พี่พี่เขาเขาเล่าเองเลยนะตัวพี่
ไหนอาลองร้องเล่นน้ำท่วม
อ่า
อ่า
น้ำท่วมที่ว่าดีกว่า
ลองนะอะ
ฝนแรง
นี่
นะ
นี่นี่
ว่
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
าน้ำแห้ง
เริ่มเริ่มรับเสียงแล้วสิเตรียมจะโชว์เสียงใช่ไหมเนี่ย
ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า
นี่ไงคะก็คือ ตอนนั้นเนี่ยครูไพบูลย์บอกว่า ร่องเสียงของพี่สอนคีรีกับของพี่รุ่งเพชรเนี่ย
เออ
ใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่
จะไม่แต่งให้
อ่า
แต่ไปไปมาๆก็มาแต่งให้นะคะสี่เพลงคือน้ำท่วมบุพเพสันนิวาสแม่ค้าตาคมแล้วก็วาสนาพี่น้อยและเพลงนี้ล่ะค่ะเป็นเพลงที่เข้ากับบรรยากาศในเวลานั้นซึ่งเกิดน้ำท่วมจริงๆและตอนนี้กำลังท่วมจริงในหลายๆพื้นที่
แล้วตอนนี้ก็จริงด้วย จะเป็นทั้งทุกฝ่ายของราชการเฮโลไปช่วยกันแล้วตอนนี้
นะคะ เราก็ขอให้กำลังใจกับผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนตอนนี้นะคะขอให้ผ่านวิกฤตโดยเร็วค่ะเชื่อว่าหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้ไม่ทิ้งพวกเราแน่นอน
อืม ใช่ใช่ ใช่ อ่า
เราจะต้องผ่านวิกฤตไปได้แล้วก็ต้องกลับมามีรอยยิ้มเต็มหน้าเหมือนเดิมแน่นอนสู้ๆนะคะให้กำลังใจกับผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมไปฟังเพลงนี้กันค่ะเสียงร้องของคุณสอนคีรีศรีประจวบนะคะเพลงน้ำท่วมจากการประพันธ์ของครูไพบูลย์บุตรขันธ์ค่ะ
ครับเชิญครับ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง ที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลาสายชม น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อกินตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ร่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่ว พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องของเรานะคะ ที่กำลังได้รับการเขาเรียกว่าความเสียหายจากน้ำท่วม
ใช่
คุณอ้อยถามว่าจะท่วมอีกเหรอ เขาบอกให้ผ่านมาแล้วก็
กลัว
สงสัย
ผ่านไป
ปีนี้จะไม่มีนะลูก
ไม่มีนะ
ไม่มีนะเออ
แหมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาวางแผนเรียบร้อยไม่
อย่าให้มีเลย
โอ้เรียบร้อย
ต้องกลัว
ค่ะ
นะคะ แล้วเขาไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแต่บอกแล้วไง
แล้วโดยเฉพาะยิ่งทหารนี่เต็มหมดเลย
คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ
ราชการ
คราวที่แล้วบ้าน
จะเดือดร้อน
เต็มเลย
อ้อยใจขนาดนี้หิวข้าวพอไปรับข้าวจากเขาก็เจอข้าวบูดแล้วรับไม่ทันเขาเขาก็ผลัก
อืม
เท่าที่แล้วอ่ะหิวข้าวแบบว่าจะเป็นโรคกระเพาะเลยอ่ะแบบว่า
ใช่ไหม เห็นบอกว่าต้องมานอนอยู่ตรง
ใช่สะพานลอย
สะพานลอยเลย
ยุงก็กัดนอนบนสะพานลอยกับแม่สองคนแม่ก็
อืม
มันแห้งหรือยังหมา
หิ้วหอบหิ้วหมามาด้วยอีกกี่ตัว
โอ้
หมาเกือบเกือบร้อย
เออ
แล้วก็ไป
ใจบุญจริงๆคุณอ้อยเนี่ยดูสิคือคนเราที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะ
อ้าวจริงไหม อานุสงส์ของความมีเมตตาต่อเพื่อนและสัตว์มนุษย์ด้วยกันเนี่ยใจบุญเนี่ย
อืม
ไม่ทำให้คนเลวลงไปหรอก
มีแต่นะคะ
บุญกุศลอันเนี้ยทั้งได้ช่วยเขาบ้านปลายเนี่ย
เจริญรุ่งเรือง
เออสบายอันเนี้ยอ้อยใจสบายแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
คนเราคิดดีพูดดี
สาธุ
อ้อยใจสบายแล้วเออ
ทำดี มีแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วพูดถึงเรื่องของคุณสอนคีรีเมื่อสักครู่ที่อาบอกว่า
เออ
คนดูเขาโห่พอตอนที่เดินออกมาหน้าเวทีเห็นแล้วยัง้ว่าทำไมก็ถึงโห่คะคุณผู้ชม
เห็นหน้าใหม่ๆอ่ะโอ โอ้มันขี้เหร่ ไม่เพลงมันเริ่มดังแล้วก็อยากเห็นหน้า
พอเห็นหน้าเท่านั้นแหละนึกว่าไม่ใช่คนร้อง
โอ้ก็จะโห สอนคีรีบอกกราบแฟนเพลงครับขอให้ผมได้ร้องให้ให้จบซะก่อนแล้วค่อยโหผม
อ่า
ดนตรีไม่ต้อง
อ่า
โอ้โห
ร้องสดเลยโอ้โหสะกดคนฟัง
แม่เอ้ยขาด ขาด
แต่ก็น่าเสียดายนะคะคุณสอนคีรีนั้นเกิดวันที่สี่มีนาสองสี่เจ็ดแปด
อืม อืม
แล้วก็จบป สี่ นักร้องดังๆที่จบป
อืม
สี่ หมด
ใช่
เพราะนั้นใครอยากเป็นนักร้องดังจบแค่ป สี่ พอ
โอ้พอ
เอ้ย ไม่ได
นี่ก็ปสี่
้ การศึกษาสำคัญมากนะคะการศึกษาสำคัญมากใช่เมื่อก่อนนั้นมันเป็นแค่เขาเรียกว่าการศึกษาขั้นต้นพื้นฐานใช่ไหมคะแต่ต้อนนี้ไม่ได้แล้ว
สมัยนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่นะ โอ เดี๋ยวสมัยนี้ต้อง
อะไรก็สู้
ตรีไม่พอเอกโทนี่ก็จะไปโทอีกแล้วเนี่ยไอ้เอกแรกแล้ว
เอกจ้ะ
<laughs> เนี่ยจะ
<laughs> เพราะเพราะคนเราไม่แก่เกินเรียนเขาว่าอ่ย่างนั้น
แม ผมจะไปลดตำแหน่งคุณศิรินทาซะแล้ว
<laughs> คือขอให้มีความรู้ไว้เถอะใครแย่งเราไปไม่ได้พูดถึงชื่อเสียงอะไรที่มีอยู่ถึงวันหนึ่งถึงวาระหนึ่งมันก็หายไป
เออ
ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยบางทีทำใจไม่ได้
อืม การศึกษาไม่ได้ไม่ได้ทำยิ่งสมัยนี้ไม่ได้เลย
ต้องมีความรู้นะคะ
แต่น่าเสียใจไปหล่นอยู่อันดับแปดได้ไงความหนังสือความรู้
ก็เพราะว่าไม่ได้ใส่ใจคือคนมันพยายามที่จะให้คนรู้รู้น้อยๆจะได้จูงได้ง่ายไง
เออ ใช่ เนอะ
คนไหนใช่ไหมคนที่มีความรู้น้อยๆก็จะจูงไปตรงไหนก็ไป
เออ ไป
แต่ถ้าคนไหนที่มีความรู้มากๆมีความรอบรู้ต่างๆใครจะจูงง่ายเหรอ
ใช่เขา
มันก็จูงไม่ได้ง่าย
เออคิดยังไง
จะชี้ซ้ายชี้ขวามันก็ไม่ง่ายถ้าเกิดคนนั้นมีความรู้
อ่าใช่
นี่ไงเขาถึงพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ให้คนไม่ต้องมีความรู้ แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าเราต้องมารื้อฟื้นต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของการศึกษาเป็นเบื้องแรกเลยบอกได้เลยอันนี้ถ้าขอสนับสนุนแล้วค่ะก็คิดว่า
อ่า
ถ้ามีส่วนช่วยได้นะพร้อมเรื่องนี้เลย
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
อยากอยากใจคิดอยากจะไปสอนเด็ก
แต่ชั่วเชื่อเชื่อ ทาทั้งรวยไปทาก็ต้องทำบุญช่วยคนเชื่อแล้วตอนนี้เชื่อสองคนนี้เชื่อ
ใจดีใจดีมาก
สอน
เออใจดี
นะคะ แล้วพี่สอนพูดถึงสอนพี่สอนคีรีเนี่ย ก็เสียดายเหมือนกันที่เขาเรียกว่าไปก่อนวัยสมควร
ใช่
อายุสามสิบหก อายุสามสิบหก
ผมไปนะ
ค่ะ
ผมไปแสดงที่วัดไอ้ที่บางละกาไอ้พิษณุโลกนะผมยังไปยืนจอดรถดูรถแกเลยแหลกเหมือนข้างถนนอะ
ค่ะ เขาบอกว่า
วันที่สอนคีรี
เขาบอกวันนั้นไปงานที่ไหนที่ไหนล่ะถ้าจะ
รถชนอะแหลก นี่ขึ้น
ไปงานเสร็จแล้วพอจะกลับมาเพื่อที่จะมาแสดงที่วัดภาษีที่กรุงเทพ
อ่า
อืม
ปรากฏว่าคนขับง่วง
อ่ะ
ก็เลยจอดข้างทาง
อืม
คือคือเป็นทางลงสะพานแล้วก็จอดข้างทางเพื่อจะพัก
อืม
นี่ไงคนขับก็รู้ตัวไง
อืมอืม
แต่ไม่คิดเลยว่าที่ตรงนั้นนี่จะทำให้พา
อืม
อืม
หัวหน้าวงตัวเองพาลูกพี่ตัวเองตายเพราะอะไร
เห็นผมเห็นกับตามาแล้ว
เขาบอกรถเนี่ยรถสิบล้อเนี่ยรถ
ผมผ่าน ใช่
โอ
บรรทุกอ่ะมันวิ่งมาด้วยความเร็วมันขึ้นสะพานแล้วมันเขาเรียกว่ามันมันลอยอ่ะ
้ อืม อืม
มันดันลอยมันเสียหลักไงลอยปุ๊บไปคล่อมบนรถเลย
จำได้ว่ารถคันนี้ ผมได้ก่อนแล้วสอนคีรีเนี่ยครูหลวงศรีซื้อให้ยังไงเนี่ย เขาเรียกสมัยก่อนโตโยต้าคราวใช่ไหม
ค่ะโตโยต้าคราว
สวยมากอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นั่นแหละได้จากหนังมนต์รักจากใจ
อ๋อพี่สอนคีรีเขาเล่น
อ่าส่วนผมเนี่ยได้มาดัตสันพันสามก็
ใช่ไหมคะ
สู่พลลูกพ่อ
อืม
<laughs> เนี่ยรู้นะมันมันมันเออมันมีมันมีทั้งนั้นรู้หมด
มีประวัติมาเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ มาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไปก่อนวัยอันสมควรน่าเสียดายแล้วก็ครูครูไพบูลย์ก็ยังเขียนเขียนเขาเรียกว่าคำไว้อะไรนะคะ
อืม โอ้ อืม
ก็บอกว่า นิดหนึ่งขอขออนุญาตนะคะ ครูไพบูลย์บอกว่า เอาไปไหนแล้วเมื่อกี้ทายอุตส่าห์อ่านละ คือบอกว่าเสียดายที่ที่ เอาครูไพบูลย์บอกว่าแด่สุดรัก
อืม
เธอเกิดมาเป็นผู้กล่อมโลก
อืม
ฉันเป็นผู้ถ่ายทอดอารมณ์ บัดนี้เธอจากโลกไปแล้วเหลือเพียงเสียงเพลง สอนคีรีศรีประจวบฉันเสียดายเสียดายจริงๆเพราะเธอควรจะอยู่กล่อมโลกให้นานกว่านี้
อืม อืม
เนี่ยครูเขาไว้อะไรในตอนนั้นคือไปก่อนครูไพบูลย์นะคะ
เออใช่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 
อ่ะเป็นเรื่องราวของนักร้องที่เล่าสู่กันฟังนะคะผ่านมาแล้วผ่านผ่าน
เออ ลูกหลานจะได้รู้บ้างอะรุ่นน้องๆรุ่นอะไรจะได้รู้เออใครเป็นไปมาไง
ใช่ว่าแต่ละคนนั้น มีชีวิตผ่านมาอย่างไรกว่าจะมาประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่ง่าย
ก็ดีแล้วที่เนาะไอ้ลูกสลินทาเนี่ยเอาเรื่องนี้มาเปิดมาอะไรไหมเอามาให้เขารู้กันอะว่าการเป็นไปมาของชีวิตลูกเออไม่มีไม่มีไม่มี
ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถูกไหม เพียงแต่ว่าอย่างเป้าหมายของเรามีอะไรเราจะไปถึงฝันตรงนั้นได้ยังไง
อืม เออ
โดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
แน่นอน
โอกาสเข้ามาปุ๊บเรารีบคว้าหรือไม่งั้นเราอย่าปิดโอกาสของตัวเองพยายามที่จะเปิดโอกาสของตัวเองเอาไว้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อีกคนหนึ่งแหมวันนี้เราพูดถึงเรื่องของคนตายก่อนนะคนที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ฝากงานเพลงเอาไว้
เออ เพราะว่า
เพราะว่าจะได้
ถ้าไม่ใช่เรามาเล่ารุ่นหลังๆเขาก็จะไม่รู้เออมายังไงมายังไงบ้าง
ก็จะ มาถึงตรงนี้พี่แอล
โอ้โห
นี่ก็ไปอีกแล้ว
นี่
พี่แอลคุณยอดรักสลักใจนะคะจะว่าไปแล้วเนี่ยพี่แอลนี่สนิทกับทามากเพราะเล่นเล่น
เออเนาะ
ใช่
หนังด้วยกันหลายเรื่อง และพี่แอลจะเป็นคนที่อารมณ์ดี
เรา
เป็นคนอารมณ์ดีมากสนุกสนานหัวเราะตลอด
คนตลก ยอดเออยอดรักเขาเข้าลมณ์ดี
แม่
เออ
แล้วเวลาที่ไปเนี่ยก็ไปแบบเนาะไอ้โรคนี้มันมันมันห้ามไม่ได้จริงนะ
อืม ใช่
มันเป็นโรคโรคอะไรก็ไม่รู้ว่ามันทำไมถึง
ต้องเช็คร่างกายทุกปีนะ
แต่บอกได้เลยว่าเรื่องของมะเร็งเนี่ยมีทางเลือกที่อยากจะบอกกระซิบนิดนึง
อ่า
ที่มูลนิธิไทยกรุณาท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
อืมอืมอืม
ตรงนี้เราจะเน้นเรื่องของของมะเร็งมากขึ้นเพราะรู้ว่ามะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายในทางการแพทย์ปัจจุบันในบางคน
อืมอืม เออเออ
ถ้าคนเงินน้อยก็อาจจะมีโอกาสน้อยด้วย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
นะคะก็ก็เป็นเรื่องที่ที่ทามมีโอกาสได้ไปทำงานตรงนั้นไงอ้อยวันหลังไป
รักษาได้นะ
ได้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 
ทำงานด้วยกัน
แต่เริ่มต้น
ค่ะ
รักษาได้นะแต่ถ้าปล่อยไปเลย
ต่อให้
ถ้าเริ่มต้นเนี่ย
ถ้าหากไม่ได้ไปทำอะไรกระทบกระเทือนไปคุยกันได้
เออ เออ
มะเร็งตรงนี้สามารถช่วยได้นะคะเพียงขอให้เป็นทางเลือกแต่ต้องทำความเข้าใจกันว่ารักษาอย่างไรต้องมีความอดทนต้องมีความต่อสู้เพราะโรคนี้เป็นโรคเวรโรคกรรม
เออ
ที่จะต้องทนทุกขเวทนาโอ้ต้องเล่าบทเรื่องอีกยาวพูดถึงเรื่องพี่แอลกัน
อืมอืม เออ เออ
พี่แอลเขาก็ทนทุกขเวทนาเหมือนกันแหละเพราะอะไรเพราะต้องทรมานจากการเจ็บปวด
อืม ใช่
นะคะพี่แอลเกิดหกกุมภาพันธ์สองสี่เก้าเก้านะคะเป็นคนจังหวัดพิจิตร นะคะแล้วก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันล่ะ
ก็เชียร์รำวงมาด้วยกัน
ใช่
เออเชียร์รำวงเหมือนกัน
แล้วก็เรียนก็ไม่ได้สูง
ไม่สูง
นะคะแต่ว่าก็มีการสอบเทียบนะพี่แอลก็ยังสอบเทียบจนกระทั่ง
เออ โอ้โอ้ช่วงช่วงมาเป็นตำรวจตำรวจอะไรพวกนี้นะเออใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะมีสอบเทียบจนกระทั่งแล้วก็มาเรียนต่อปริญญาตรี
ได้ได้ได้
นะคะแล้วก็ได้เข้าตำรวจเห็นไหมล่ะชีวิตเขาก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองบอกแล้วว่าชีวิตของความเป็นนักร้องถ้าหากว่าจะวนวงเป็นวังวนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ตรงนั้น
แล้วก็หมด
ใช่
หายไปนะ
ใช่ค่ะ
นับวันโรยลาไป
นี่คือวงการไงคะบอกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ยอดรักไปไปเรียนต่อไปช่วงช่วงไอ้ที่เป็นตำรวจ
ค่ะ
นะใช่ใช่
ก็นั่นแหละแล้วเขาก็มาเสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มะเร็งตับ
อืม
กี่ปีแล้วนะ เออแป๊บเดียวนะ
ห้าหนึ่งหก ปีแล้ว
โอ้แป๊บเดียวนะแป๊บ
เผลอแป๊บเดียวลูกเผลอ
แป๊บเดียวจริงๆแต่
เดียว
แป๊บเดียว
ผลงานของเขาค่ะที่ฝากเอาไว้ยังอยู่ในใจของแฟนๆเสมอนะคะแล้วก็
อืม ก็อมตะอมตะตลอดกาลล่ะ
อย่าง อย่างการประพันธ์ของของเนี่ยเพลงจักรยานคนจน
อืม ชวนชัยสิ
ครูเชิญชัย
อ่านี่
เป็นเป็นจริงๆเหมือนกับคล้ายๆคู่บุญกันเหมือนกันนะ เพราะครูเชิญชัยก็แต่งแต่งเพลงพี่แอลดังหลายเพลงเหมือนกัน
เออชวนชัย อืมชวนชัยชวนชัยชวนชัย
ค่ะไปฟังกับเพลงนี้เลยนะคะ ที่พี่แอลร้องไว้จักรยานคนจนค่ะ และร่วมลึกถึงพี่แอลกันนะคะ ใครที่ชอบงานเพลงของพี่แอลก็จะได้คลายคิดถึงลงบ้าง และในช่วงหน้า จะเป็นทีเด็ดแล้วล่ะ เพราะละสองท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> แหมรู้สึกจะเริ่มคัน
ก็เบรกแตกก็หลุดโลกมาเจอกันอ่ะ
โอ้โห เนาะนะคะ
ฮะ
เอาละฟังเพลงจักรยานคนจนค่ะ แล้วพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาแบบสดๆ มันๆเบรกแตกกับหลุดโลก
หายาก
โอ้โหแล้ว
หายากหายาก
แล้วจะเหลืออะไร
มันไม่ โอ้
<laughs> ไปฟังจักรยานคนจนกันเลยค่ะ
ครับผม
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจจะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ คนสวยของพี่จึงคิดจะมีรักใหม่ ไปนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ made in Japan จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาทถึงช้าอืดอาดแต่ก็ made in Thailand ต้องใช้ขาปั่น รถพี่มันถึงจะแล่น ไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนยิ่งเร่งยิ่งแล่นเพราะใช้น้ำมัน ลองตรองดูเถิดนา ขวัญใจ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์อย่างไหนปลอดภัยกว่ากัน รถพี่ช้ากว่าแต่ช้าปลอดภัยถึงบ้านมอเตอร์ไซค์วิ่งไวชนกันถึงโรงพยาบาลมาแล้วมากมาย มานั่งรถพี่คนดีสบายเสียกว่าถึงจะไม่งามสง่าแต่ก็พาเจ้าปลอดภัย กลับใจเสียก่อนพ่อแม่น้องจะร้องไห้จักรยานและมอเตอร์ไซค์เจ้าจงวิจัยเลือกใครดีเออ ลองตรองดูเถิดนา ขวัญใจ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์อย่างไหนปลอดภัยกว่ากัน รถที่ช้ากว่าแต่ช้าปลอดภัยถึงบ้านมอเตอร์ไซค์วิ่งไวชนกันถึงโรงพยาบาลมาแล้วมากมาย มานั่งรถพี่คนดีสบายเสียกว่าถึงจะไม่งามสง่าแต่ก็พาเจ้าปลอดภัย กลับใจเสียก่อนพ่อแม่น้องจะร้องไห้จักรยานและมอเตอร์ไซค์เจ้าจงวิจัยเลือกใครดีเออ